จับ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  เฮ้ยนี่มันไอ้พวกดูคลิปฟรีแต่ไม่กดไลค์นี่กดไลค์ให้แซมมี่หน่อยเว้ยถือว่าลุงมะขามขอแล้วกันนะกดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดแล้วเหรอเออก็ดีแล้วไปแล้ว กดแล้วจริงนะเออกดไลค์ด้วย
เห็นเขาเรียกฉันมาแถวไหนวะเนี่ย เหมือนจะเป็นแถวนี้หรือเปล่า
อ๋อมาแล้วเหรอ
อ๋อสวัสดีครับลุง
เออมาแล้วสินะเอาล่ะฉันจะจ้างอะไรนายอย่างหนึ่ง
เอ้ยแต่รอบก่อนคุณลุงจ้างให้ผมไปตามหาน้องชายแต่ว่าผมยังหาไม่เจอเลยอ่ะ
อ๋อฉันรู้แล้วว่าน้องชายฉันอยู่ไหน
อยู่ไหนครับ
น้องชายฉันตายแล้ว
เฮ้ย คุณรู้ได้ไงเนี่ย
ฉันได้จ้างนักสืบอีกคนนึงไปหาน้องชายของฉันเขาบอกว่าน้องชายฉันโดนมนุษย์กินคนกินเข้าไปแล้ว
ใช่หรอ
เออสิวะโอ้ฉันน่ะโคตรเครียดเลยฉันมีงานใหม่ให้แก
งานใหม่เกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ให้นายเนี่ยนะปลอมตัวเข้าไปในลัทธิพวกกินเนื้อคน
โอ้โหแปลกๆนะครับเนี่ย
เออฉันรู้มันจะยากขนาดไหนเอาเป็นว่าค่าจ้างครั้งนี้ฉันให้10 ล้าน
ได้เลยครับผมมันก็งานไม่ยากเท่าไหร่หรอก
แล้วได้เอาสิ่งที่ฉันให้เอามาไหม
อ๋อนี่แหละครับคืออะไรครับมะเขือเทศ
อ๋อฉันจะทำเลือดปลอมนะจากมีดนี้แกต้องแกล้งตายแล้วพอแกตายเสร็จปุ๊บไอ้พวกมนุษย์กินคนเนี่ยมันก็จะเอาโลงศพแกไปแล้วแกก็สังหารพวกมันให้หมด
โอ้โห ภารกิจโคตรลับอย่างกับสายลับโอเคงั้นก็ได้ครับ
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ
ลุงครับแผนนี้มันจะได้สำเร็จจริงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องห่วงฉันคิดว่าได้ผลอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวฉันจะวางมีดไว้ข้างเธอนะเขาจะรู้ว่าแกตายเพราะมีดเอาล่ะฉันวางเสร็จแล้วฉันไปก่อนเด้อ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะรอคนมาเก็บศพตรงนี้เด้อ
โอ้ไปแล้วไปแล้วเจอกันโชคดีขอให้ทำภารกิจสำเร็จ
โอ้ยต้องนอนอีกนานไหมวะเนี่ย
ก่อนจากไปครั้งนี้เราต้องแสดงความเสียใจกับคุณทางบ้านของคุณแซมมี่ด้วยที่เขาเสียชีวิตไปแล้วกระทันหันโดยอาจจะมีฆาตกรอยู่ในหมู่บ้านเราก็เป็นได้ให้ทุกคนระวังด้วยเจ้าหลวงพ่อเด้อเดี๋ยวหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วเราเอาศพมันไปเลยเนาะเอาไปกินต่อ
เอ้ย แต่ว่ามันจะเนียนเหรอเพื่อน
เออฉันว่าเนียนนั่นแหละไม่ต้องห่วงเราเนียนอยู่แล้ว
เอ้ยก็ได้เว้ยแซ่บๆเลย
โอ้ยทีนี้แม่งคนอึดอัดชะมัดเลยเว้ยเฮ้ยเขากำลังทำพิธีอยู่ข้างนอกใช่ไหมฉันได้เสียงคนสวดอะไรบางอย่างอยู่โอเคดีนะว่าที่เนี่ยเขาเป็นเหมือนในหนังเลยหรือว่าเหมือนสมัยแบบว่าอะไรนะศาสนาคริสต์ใช่ไหมเขาจะเอาหลุมศพเจ้าศพคนเนี่ยไปฝังใต้ดินไม่ได้เอาแบบว่าเอาไปเผาไปงั้นฉันตายแย่เลยโอเคต่อจากนี้ก็แค่รอให้คน ยกหลุมศพแล้วเราก็ไปจัดการใช่ไหมโอเคไม่น่ายากแต่ฉันเริ่มหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
โอ้ยเนื้อนี่มันหอมชะมัดเลยแม่งเอ้ยเสียดายยังกินไม่ได้ต้องรอหัวหน้ามาก่อนเอ้ยไปดีกว่าไปหาอะไรกินลูกกระตาเล่นดีกว่าเอ้ย
อุ้ยไอ้พวกนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกมนุษย์กินคนเนี่ยโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยดีนะว่าฉันยังไม่โดนกินเฮ้ยทำอะไรอ่ะ มันใส่รหัสเลขลับอะไรบางอย่างด้วย โอ้ยแล้วฉันจะออกจากนี้ที่นี่ยังไงวะเนี่ยโอเคไม่ใช่ออกจากนี่เราต้องไล่สังหารพวกมันให้หมดนี่หว่าโอเคได้เลยแล้วเราจะหาอาวุธจากไหนวะเนี่ยฉันคิดว่าในศพบางคนน่าจะมีอาวุธอยู่แหละน่าจะมีบ้างแหละโอเค อย่างแรกเลยเราต้องหารหัสที่เปิดประตูที่นี่ก่อนเอ้ยมันเขียนว่าอะไรอ่ะแอบด่วน อะไรอ่ะรหัสจะถูกเปลี่ยนตามอาหารที่ถูกเพิ่มเข้ามาอ๋อฉันรู้แล้ว คือตาอาหารที่เพิ่มเข้ามาคือไอ้พวกนี้คืออาหารใช่ไหมเนี่ยโอ้ยแต่ละคนนอนตายเต็มเลยเนี่ยโอ้ยพวกนี้คือมนุษย์กินคนจริงด้วยโอเคยึบค้นตัวก่อนโอเคศพนี้ไม่มีอะไรมันต้องมีสักศพเดี๋ยวต้องมีอาวุธบ้างแล้วอุ้ยศพนี้ไม่น่ามีนะพังหมดเลยเนี่ยอุ้ยในศพนี้มีปืนด้วยสวยฉันได้ปืนมาแล้วโอเคปืนก็กระสุนก็พอมีอยู่โอเคอย่างแรกเลยเราต้องไขปริศนาก่อนคือมันบอกว่ารหัสจะถูกเปลี่ยนตามอาหารที่ถูกเพิ่มเข้ามาใช่ไหมอย่างแรกเลยเลขหนึ่งเลขหนึ่งมีทั้งหมด3ศพก็คือเลข3ป่ะเออใช่แล้วก็มีเลข2ด้วยเลข2ก็คือ2ศพก็คือเป็น3 2ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันบอกว่าทำไมถึงยังกินไม่ได้เพราะว่าอ๋อมันต้องรอหัวหน้ามาทำรหัสใหม่ใช่ไหมใช่แหละโอเคเลข3คือ1ก็เป็น3 2 1อันนี้ไม่มีก็เป็น0 3 2 1 0แล้วก็1แล้วก็2แล้วก็1แล้วก็3ไม่ก็2ป่ะเพราะว่ามันนับชั้นด้วยก็น่าเป็น3แหละโอเคงั้นก็เป็นเลข3 2 1 0 1 2 3โอเค3 2 1 0แล้วก็1 2 1 3ชึบใช่จริงด้วย
เฮ้ยมันคือศพขยับได้
ไม่ใช่ศพเว้ยฉันคนเว้ยโดนไปดิ
ขยับได้ไงเนี่ย
นี่ไงถึงหน้าฉันจะเหมือนศพแต่ฉันไม่ใช่ศพเว้ยมาเลยฮึบเข้ามาไอ้พวกศพเดินได้
เฮ้ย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 ช่วยด้วย
เรียกเพื่อนเหรอเรียกเพื่อนเหรอมาดิมาดิเรียกเพื่อนเหรอเฮ้ยมาดิมาดิตีเหรอตีเหรอโดนตายไปดิเฮ้ยสวยมาตัวนู้นก็มีตัวนู้นก็มี ไล่ล่ามนุษย์กินคนเขาฉันโดนจ้างมาเว้ย เฮ้ยตายสวยสวยสวยฮึบ โดนไปดิโดนไปดิมาเลยมาเลยไอ้พวกมนุษย์กินคนแกคิดว่าแกเท่มามั้งกินคนไม่ได้เก่งนะเว้ยมา ตียิง
ฉันชอบเนื้อคน
โอ้ยโอ้ยตีคนแรงเลยหมอนี่ฉันจะตายแล้วจะตายเลยหัวใจเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตายมาดิ อุ้ยตัวนี้วิ่งได้
ฉันจะกินเนื้อแกด้วย
อย่ากินฉันเลย ยิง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 หัวยิงหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้พวกนี้มันหูยอย่าบอกนะว่าการที่พวกมันถึกทนนานแบบว่าโดนยิงไม่ตายเนี่ยเพราะมันกินเนื้อคนนี่ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่เนี่ย โดนโดนโดนไอ้พวกกินเนื้อคนไอ้พวกกินเนื้อคนหรอมาดิอุ้ยอุ้ยวิ่งมาแล้ว มาเลยยิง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 โดนไปดิยิงหัวถ้าก็เจ็บ พวกไร้สมองไอ้พวกนี้มันชอบกินเนื้อคนหรอโอเคใกล้ถึงห้องต่อไปแล้วโอเคล่าพวกนั้นหมดเราโดนจ้างมาเพื่อล่าพวกมันทั้งหมดยิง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 สวยโอเคโอ้ยโอ้ยคนเหนื่อยเลยอันนี้ห้องอะไรอยู่วะเนี่ยยิงยิงยังมีอีกเหรอเนี่ยโคตรเยอะหมดเลยว่ะ ยิงยิงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแกเป็นใครอ่ะ
โดนไม่ทันขาดคำฉันก็ยิงพวกแกตายหมดแล้วพวกเนี้ยโอเคหมดแล้วเฮ้ยมีตัวนึงเฮ้ย มันอยู่ขวามือมันอยู่ขวามือฮึบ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 สวยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
โอ้ยหยุดนะอาหารของฉัน
อย่านะอย่าอย่า สวยโอเคน่าจะหมดแล้วเฮ้ยปุ่มอะไรเนี่ยอันนี้คือปุ่มอะไรวะเนี่ยลองกดดิ1 2 3ชึบอ๋อฉันโผล่ไหนวะเนี่ยอะไรอ่ะเป็นสายไฟเหรอสายไฟที่ขาดทำไมอ่ะอ๋อโอเคฉันต้องต่อสายไฟใช่ไหมได้ถ้าต่อสายไฟเราต้องห้ามต่อตรงเพราะว่าถ้าต่อสายไฟตรงเนี่ยมันจะบางครั้งจะไม่ทำงานเดี๋ยวแย่แล้วเราเหลือ4บล็อกเอง ทำไงดีวะเนี่ย ขุดได้ไหมขุดแล้วจะวางใหม่ได้ไหมได้อยู่แหละว่าลองขุดวางใหม่ก่อนโอเคต่อไปก็ชึบต่อใหม่ชึบชึบอย่างนี้ป่ะโอ้ต่อตรงก็ไม่ได้เนาะโอเคชึบเรียบร้อยโอเคกระแสไฟทำงานได้เสียงไฟฟ้าทำงานโอเคเรียบร้อยยังไงต่อกดปุ่มนี้ป่ะอ๋อโอเค อ๋อเรากลับมาที่เดิมใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะชึบจริงด้วยแสดงว่าเราต้องมีที่อื่นให้เล่นต่อโอเคน่าจะมีอีกแหละอ๋ออันนี้ป่ะเนี่ยชึบมาเล่นกันทำไมอ่ะฝึกสมองเรามันยาวเหรออันนี้คือไปยังไงอ่ะจะบอกนะว่าฉันต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนเนี่ยน่าใช่แหละโอเคมาชึบ ชึบโอเคแล้วก็ชึบแล้วก็ชึบโอเคไต่ไปขึ้นก่อนเลยโอเคสวยแล้วก็พวกนี้มันทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่าฝึกสมองไอ้พวกนี้แน่เลยพวกนี้มันสมองนิ่มไงกินแต่เนื้อคนนิสัยไม่ดีวะเนี่ยอาหารคุณ โภชนาการก็ไม่ค่อยมีพวกเนี้ยชึบสวยไปต่อโอเคเรามาถึงที่ปัจจุบันแล้วโอเคชึบชึบสไลด์แล้วก็โดดชึบสไลด์ชึบโดดสวยขึ้นชึบโอเคสวยค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเคได้อยู่แล้วก็ชึบสไลด์ไปตรงนี้ชึบแล้วก็มาค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปนะศพนะไม่ใช่ศพเราคือคนเป็นที่แกเป็นศพเฉยไม่ใช่ศพจริงเว้ยเดี๋ยวพูดเป็นลางไม่ได้ปึ๊บโอเคสวยแล้วก็ใกล้ถึงยังวะใกล้ถึงแล้วแหละชึบ โอเคมีปุ่มกดปึ๊บโอเคแต่ว่ามันน่าจะมีที่อื่นอีกเพราะฉันได้เสียงกลไกทำงานอ๋ออันนี้คือทางเก่าเพราะว่าน่าจะมีปุ่มอื่นอีกทางไหนวะเนี่ยทำไปต่อ
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนด้วยเนี่ยโอ้ยยังมีคนอื่นอีกติดยิงเลย
โอ้ยใครอยู่
นี่ไงใครอยู่โอเคแปลว่าเราเหลือหนึ่งมินิเกมที่เราต้องเล่นเพราะว่าไฟมันจะเปิดแล้วก็ประตูจะเปิดไปต่อโอเคเพราะว่ายังขาดอีกหนึ่งปุ่มอีกหนึ่งปุ่มอยู่ไหนไม่ได้หนึ่งปุ่มเองหนึ่งปุ่มเองเราเดินไปฝั่งนี้ก่อนชึบไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีหรือว่าต้องไปทางเก่าเอ้ยอันนี้ปะเนี่ย เอ้ยอันนี้เราเล่นไปแล้วโอ้ต้องกระโดดขึ้นกลับไปใหม่ไอ้บ้าเอ้ยโอเคมาโอเคใกล้ถึงแล้วชึบโอเคโอเค อุ้ยกว่าจะกลับมาได้โอเคอันนี้เล่นไปแล้วจำได้นะโอเคโอเคแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีปุ่มอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยเราจำได้ว่าเราเล่นไปแล้วใช่ไหมปุ่มฝั่งนี้เพราะว่าเหลือฝั่งอื่นใช่ไหมที่เรายังไม่เจอโอเคนี่ไงอันนี้ไงชึบเฮ้ยตกไปตายแน่นอนเลยบ้าเอ้ยโอเคเรามีบล็อกที่มันล่องหนอยู่เป็นบล็อกที่เรามองไม่เห็นโอเคไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคได้สวยระวังด้วยนะค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบนะตกไปตายแน่นอนนะโดนหนามที่เนี่ยตกตัวพุนอ่ะตัวพุนเลยอ่ะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าชึบแล้วก็มีฝั่งนี้ปะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคเจอเจอเจอแล้วก็ชึบกระโดดเกาะเย้ยเกาะเร็วเกาะเร็วแซมมี่อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคไปชึบโอเคสวยแล้วก็ตรงไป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 โอเคแล้วก็กระโดดบล็อกหนึ่งชึบ สวยไม่สวยไม่สวยเอาใหม่ฮึบชึบชึบอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมีปะอุ้ยอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยเอ้ยหรือว่าโดดตามบล็อกไม่ใช่ไม่ถูก เนี่ยวะเราบอกต้องเสี่ยงอ่ะเป็นไงเป็นกันวะถ้าไม่เสี่ยงก็ไปต่อไม่ได้ชึบยายเอ้ยเอาถูกต้องเฉยโอเคโอ้โหโคตรไกลเลยเนี่ยว่ามีอีกชึบโอเคสวยแปลว่ามีอีกน่าอยู่มันด้านหน้าปะ ชึบ ยายสวยเว้ยผ่านแล้วเว้ยโอเคสวยต่อไปก็หาทางที่เราเพิ่งยิงพวกมันเมื่อกี้เหมือนจะเป็นทางกลับหลังด้านนี้ปะ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายกลับไปก่อนกลับไปแล้วก็ไปฝั่งนู้นจำได้จำได้แล้วก็ไปฝั่งนี้ชึบต่อไปเลี้ยวซ้ายนี่ไง อ๋อทำไมประตูไม่เปิดอ่ะฮัลโหล
งำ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 เฮ้ยอร่อยชะมัดเลยเนื้อพวกนี้
เปิดสิวะกว่าจะเปิดแม่งเอ้ยต้องเคาะหลายทีกว่าจะเปิดห้องอะไรวะเนี่ย
ใครบังอาจมารบกวนฉันเวลากินข้าวเอ๊ะ
เฮ้ย สวัสดีครับ
แกเป็นศพเดินได้ดิเดี๋ยวแกเป็นศพใหม่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงยังไม่ตายตอนนี้ฮะ
เรื่องมันยาว
เฮ้ยแม่งเอ้ยคุณกวนฉันเวลากินข้าว
อุ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอุ้ยจะตายตาย
ไปไหนแล้วแม่งเอ้ยฉันมองไม่ค่อยเห็นด้วย
ตัวนี้สายตาไม่ค่อยดีนี่ว่ะอุ้ยมันยิงฉันเกือบตายบ้าเอ้ยเราต้องฆ่ามันได้มันน่าจะเป็นหัวหน้าที่นี่
อยู่ไหน
ทางนี้เว้ยนี่ไงแกไม่ยอมกินผักไงไม่บำรุงสายตากินแต่เนื้อคนมันไม่มีประโยชน์หรอก
บังอาจอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ย
ฉันได้เสียงมันอยู่แถวนี้
ตีตีตีโอเคโอ้ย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วฮึบ
อยู่ไหนวะ
อุ้ยแต่ทำไมการกินเนื้อทำมันตัวใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย เอ้ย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 
ไม่ได้กาแล้วแต่ฉันมัวแต่ยิงปืนฉันจะมองไม่เห็นมัน
มัวแต่ยิงปืนอะไรมัวแต่ยิงปืนแพร่มอยู่ได้
อยู่นี่นี่เอง
โอ้ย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 อย่าบอกนะว่าตื้อเย้ยเย้ยเกือบไปแล้วฮึบฮึบเฮ้ย
จะหนีไปไหน
มาขึ้นมาดิตีตีให้ตายก็ทำฉันไม่โดนหรอกเว้ยเว้ยมันทำได้ไงเนี่ยกระโดดเข้าสูงเลย
ที่นี่คือบ้านฉันฉันเล่นประจำ
เฮ้ยอย่าเข้ามาชึบฮึบหลบได้โต๊ะหลบได้โต๊ะฮึบนี่ไงแกมันตัวใหญ่เกินไงแกมันตัวใหญ่เกินนี่โดนจู้ไปดิ
ฉันโมโหแล้ว
โมโหโมโหโกรธเหรอเฮ้ยไม่รู้จักเหรอเขาบอกว่าอะไรนะโกรธ โกรธคือบ้าโมโหคืออะไรทุกอย่างจำไม่ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยชนะสักทีเว้ยแค่นี้เราก็เคลียร์หมดแล้วใช่ไหมที่นี่ก็แค่แจ้งตำรวจให้มาเคลียร์พวกซากศพที่มันกินเนี่ยโอ้โหมันกินต่อหน้าฉันเลยเนี่ยโอ้ยคนก็น่าจะขยงอ่ะโอเคกลับบ้านเนี่ยเว้ยทำภารกิจสำเร็จแล้วได้ต้อง10 ล้านโอ้ยหอมๆเลยเว้ยอุ้ยอิ่มจัดอ่ะ10 ล้านอ่ะโอ้ยไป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 